กราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้เจอกับก้องแอนแบมเด็กดนตรีไทย channel นะครับ วันนี้ผมจะมาทำ vlog ที่สี่นะครับ โดยการเอาชีวิตรอดในเต็นท์ยี่สิบสี่ชั่วโมงนะครับ ไม่คล้ายยี่สิบสี่ชั่วโมงนะครับ น่าจะเป็น สิบสองชั่วโมงนะครับ อืม อุปกรณ์แรกต้องมีไฟฉายครับ ด้านบนครับ เอ่อ อุปกรณ์อันต่อไปคือคอมพิวเตอร์ครับ เดี๋ยวผมกลับกล้องหน้าดีกว่า ก็แล้วก็ที่อัดหน้าจอครับ แล้วก็ค่ะ ไอที่ถือกล้องครับ แล้วก็หมอนผ้าห่มนี่ แล้วก็เมาส์แล้วก็อะไรนะครับ แล้วก็สายชาร์จ โอเค เดี๋ยวกลับมาอ่ะไม่
ขออัดหน้าจอแป๊บนึงอัดหน้าจอ อัดหน้าจอในคอมนะ โอเคอัดหน้าจอแล้วงั้นเราไปเริ่ม เริ่มเอ่อโปรโมทช่อง ที่เป็นแรงบันดาลใจก่อนนะครับผม
ก็ได้เข้า มาใน Roblox แล้วนะทุกคน ผมก็ปวดขานิดนึงนะทุกคน มันก็ชาชา ไม่น่ามันเช้านะครับทุกคน เดี๋ยวผมขอปิดเอ่ออัดหน้าจอในคอมก่อนนะครับ ผมจะใส่รหัส ผมขอเปิดอัดหน้าจอแป๊บนึง เออเปิดเปิดแล้ว นี่ เฮ้ย เดี๋ยว โอเค งั้นเราก็ ถอดหูฟังดีกว่านะทุกคน โอ้ย กล้องเริ่มลงแล้ว รู้แล้ว โอ้โอ้ งั้นเดี๋ยวผมจบ เดี๋ยวไปเจอกันตอนเช้านะทุกคน เดี๋ยวผมเอานี่ออกก่อน ปุ๊บ ผมปิดละ บาย เจอกันตอน ตอนนี้เป็นเวลาตีสอง ผมตื่นมาตอนตีสอง ไม่รู้ตื่นมาตอนทำอะไร นี่ก็จะเจอกัน
โอเคครับ เราก็ได้จบแล้วนะครับ ตอนนี้เป็นเวลาเจ็ดโมงห้าสิบสามห้าสิบสี่นะครับ อืม ง่วงนอนอยู่เลย สำหรับคลิปนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe แล้วก็อย่าลืมกดติดตาม แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ช่องสนับสนุนไว้ใต้ล่างคลิปด้วยนะครับ บ๊ายบาย